นั้นที่เราเรียกกันว่าการรักษา ส่วนข้อที่ทรงอนุญาตให้ทำ เรียกว่าเป็นการปฏิบัติธรรมนั้น เป็นหิตานุหิตประโยชน์คือเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น เรียกว่าเป็นอานิสงส์อเนกประการนับไม่ถ้วน สมดังพุทธวจนะ ที่ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ก็ศีลที่ดีมีการไม่ต้องเดือดร้อนเป็นผล มีการไม่ต้องเดือดร้อนเป็นอานิสงส์ดังนี้ อันหนึ่งพระองค์ยังแสดงถึงอานิสงส์ของศีลสัมปทาไว้ถึง5ข้อด้วยกัน พระองค์ทรงบอกว่าผู้ที่มีความถึงพร้อมด้วยศีลนั้นย่อมได้รับอานิสงส์อยู่5ประการด้วยกันก็คือ1ย่อมประสบซึ่งกองสมบัติ นะเป็นโภคสมบัติใหญ่คือความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมชั้นยอดเยี่ยมนี่เป็นอานิสงส์ข้อที่1อานิสงส์ข้อที่2ก็คือผู้ที่มีศีลผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลนั้นย่อมมีเกียรติศัพท์อันงามลือกระฉ่อนไป นะ อานิสงส์ข้อที่3ก็คือผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลนั้นจะเข้าสู่บริษัทสมาคมใดก็ตามย่อมเป็นผู้แก้วกล้าไม่เก้อเขิน อานิสงส์ข้อที่4ก็คือผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลนั้นย่อมไม่หลงทำการกริยาตาย อานิสงส์ข้อที่5ข้อสุดท้ายผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลครั้นตายครั้นกายแตกทำลายไปมีความตายในเบื้องหน้าย่อมเข้าถึงโลกสวรรค์อันเป็นภพภูมิที่ดี5ข้อนี้เป็นอานิสงส์ของผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีลคือเป็นศีลสัมปทา นอกจากนั้นพระองค์ยังตรัส เอาไว้นะว่า แม่น้ำคงคาก็ดีแม่น้ำยมุนาก็ดีแม่น้ำสรภูก็ดีแม่น้ำสรัสวดีก็ดีแม่น้ำนินนคาก็ดีแม่น้ำอจิรวดีก็ดีแม่น้ำมหิก็ดี มหานาทีเหล่านี้นั้นไม่สามารถจะฟอกมลทินนิลโทษของสัตว์โลกทั้งหมดได้ แต่แม่น้ำคือศีลเท่านั้นย่อมฟอกมลทินของสัตว์ทั้งหลายได้ ลมปนฝนก็ไม่สามารถชำระมลทินนั้น จันแดงก็ชำระไม่ได้แก้วมุกดาหารหรือแก้วมณีก็ชำระไม่ได้ แสงอันอ่อนแห่งรัศมีดวงจันทร์ก็ชำระไม่ได้ ศีลอันบุคคลรักษาดีแล้วเป็นของประเสริฐเป็นของเยือกเย็นที่สุด ยังความเร่าร้อน ของสัตว์ทั้งปวงในโลกนี้ให้สงบระงับได้ ความเร่าร้อนนั้นอันความเยือกเย็นอย่างอื่นสงบไม่ได้เลย กลิ่นอันจะทัดเทียมเท่ากลิ่นของศีลจักมีที่ไหน เพราะกลิ่นคือศีลย่อมพัดพาไปได้ทั้งในที่ตามลมและทวนลมเสมอ บันไดสำหรับจะขึ้นสวรรค์ชนิดอื่นอันเท่าเทียมกับศีลจะมีที่ไหน และอันหนึ่งศีลนั้นก็จะเป็นประตูในเวลาเข้าสู่เมืองคือพระนิพพาน พระราชาทรงประดับด้วยแก้วมุกดาหารและแก้วมณีก็ไม่งดงามเหมือนนักพรตผู้ประดับด้วยเครื่องประดับคือศีล ศีลนั้นย่อมกำจัดภัยที่มีการติเตียนตนเป็นต้นเสียได้ด้วยประการทั้งปวง ยังชื่อเสียงเกียรติคุณและความร่าเริงบันเทิงใจให้เกิดขึ้นแก่ผู้มีศีลอยู่ในกาลทุกเมื่อ ศีลเป็นรากเหง้าแห่งคุณงามความดีทั้งหลายเป็นเครื่องทำลายกำลังแห่งโทษบัณฑิตพึงรู้อานิสงส์ของศีลด้วยประการฉะนี้ ก็จะเห็นว่าในก่อนพุทธกาลหรือแม้กระทั่งในครั้งพุทธกาลเองก็จะปรากฏว่ามีนักบุญผู้ใคร่แสวงหาทางแห่งความบริสุทธิ์สละฆราวาสสมบัติออกบวชออกบรรพชาเป็นฤาษีเป็นชฎิลเป็นนักบวชที่มีชื่ออยู่อย่างอื่นอีกมากมาย คติของนักบวชเหล่านั้นเห็นว่าบุคคลจะบริสุทธิ์ได้ก็ด้วยการบำเพ็ญตบะ บำเพ็ญตนน้อมไปในทางทรมานร่างกายด้วยประการต่างๆ ถือเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์ จึงได้ประกอบเองและชักชวนผู้อื่นให้ประกอบความเพียรในทางทรมานตนในทางนั้น ถึงขั้นได้รับทุกขเวทนาเป็นอย่างแสนสาหัส บางรายถึงแก่ความตายเพราะทำอย่างนั้นก็มีอยู่ไม่น้อย ครั้นเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสู่โลกนี้ ก็ได้สละราชสมบัติออกทรงผนวช และได้ทรงทดลองบำเพ็ญเพียรในทางทรมานพระวรกายอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน แต่ในที่สุดก็ไม่ประสบผลตามพระประสงค์ ก็ทรงเปลี่ยนกลับมาหันมาประกอบภาวนาอบรมพระหฤทัยให้เห็นแจ้งประจักษ์ในลักษณะของสภาวธรรม จึงได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงความเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องจากอาสวะกิเลสด้วยประการทั้งปวง ฉะนั้น เมื่อทรงเสด็จออกเทศนาโปรดเวไนยสัตว์ ก็ทรงทักท้วงไม่ให้ผู้ที่มุ่งหมายความบริสุทธิ์ของตนนั้นประกอบตนในทางทรมานร่างกายอย่างที่บรรพชิตนอกพระพุทธศาสนานั้นประพฤติกัน แต่ทรงแนะนำแนวทางให้อบรมกายวาจาใจให้สะอาดหมดมลทินที่โลกพึงติเตียน ข้อนี้ก็จะเห็นว่า ในครั้งหนึ่งนั้นมีเทวดามาทูลถามปัญหากับพระองค์ว่า ปวงสัตว์ทั้งหลายที่รกชัด ทั้งในภายนอกและภายใน รุงรังไปด้วยความรกชัดเหล่านั้น ข้าแต่พระมหาสมณโคดม ข้าพระพุทธเจ้าขอทูลถามอาการของสัตว์นั้นๆ ใครหนอจะพึงสะสางความรกชัดเหล่านี้ได้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสเฉลยว่า คนที่มีปัญญาตั้งมั่นอยู่ในศีลแล้วยังจิตและปัญญาให้เจริญอยู่ เป็นผู้เห็นภัยในวัฏสังสาร รู้จักรักษา เธอเหล่านั้นจะพึงสะสางความรกชัดนี้เสียได้ ก็คำว่าความรกชัดตามปัญหาของเทวดานั้น ก็จะหมายถึงตัณหาสามประการ คือความพอใจรักใคร่ในอารมณ์ที่ชอบใจที่เราเรียกกันว่ากามตัณหา ความอยากเป็นนั่นเป็นนี่เรียกว่าภวตัณหา ความไม่อยากเป็นนั่นไม่อยากเป็นนี่เรียกว่าวิภวตัณหา ตัณหาสามประการนี้แหละที่หมักหมมอยู่ในสันดานของปวงสัตว์ทั้งหลาย และตัณหาเหล่านี้ก็มีลักษณะเสมือนกิ่งก้านสาขาของสุมทุมพุ่มไม้ที่เกี่ยวประสานพาดพิงกันทำให้เกิดการกระทำการคิดและการพูด ที่ล้วนแต่ลามกเห็นแก่ตัวจัดอยู่ร่ำไป ตัณหานี้จึงชื่อว่ามีสภาพที่รกชัด การที่จะสามารถสลัดเอาความรกนี้ออกไปคือทำตัณหานั้นให้สะอาดสะอ้าน ต้องอาศัยคุณธรรมบางประการเป็นเครื่องชำระ ซึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตรัสแสดงว่าคุณธรรมนั้นก็ได้แก่ศีลสมาธิและปัญญา ดังปรากฏอยู่ในปัญหาที่พระองค์ทรงเฉลยนั้น แต่สมาธินั้นพระองค์ทรงตรัสว่าได้แก่จิต เพราะลักษณะของจิตที่ตั้งมั่นไม่คลอนแคลนมีอารมณ์เป็นหนึ่งนั้นเป็นลักษณะของสมาธินั่นเอง เหตุไฉนสมเด็จพระบรมศาสดาจึงทรงยืนยันยกย่องศีลสมาธิปัญญาว่ามีคุณสามารถชำระล้างสันดานสัตว์ให้หมดจดได้ ก็จะเห็นว่าอัตภาพของมนุษย์เรานี้มีจิตเป็นใหญ่มีจิตเป็นประธาน ในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปทางกายทางวาจาก็ล้วนเกี่ยวเนื่องมาจาก